คลิปนี้เซลจูนจะมาแนะนำรถนะคะ คันนี้เป็น Isuzu MU-X เครื่อง 2.2 เกรด RS นะคะ คันนี้สีขาวมุกมาพร้อมชุดแต่ง CARTO นั่นเองค่ะ คันนี้เป็น MU-X ปี 2026 นะคะ ที่มีการอัปเดตช่วงล่างโช้คแบบใหม่ Stiff Flex มาเรียบร้อยแล้วนะคะ โช้ค Stiff Flex จะเป็นโช้คที่ให้ความแข็งหนึบนุ่มนวลแล้วก็เข้าโค้งได้ดีสมรรถนะในการเข้าโค้งดีเยี่ยมค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็น MU-X RS สีขาวมุกนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆคันกันก่อน อันนี้จะเป็นรอบๆคัน ด้านหน้า ด้านข้างนะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมภายในต่อนะคะ ด้านในของ MU-X RS จะเป็นเบาะหนังสีดำตัดด้ายสีเขียวนะคะ ภายในนะคะจะเป็นไฟ Ambient Light สีแดงแบบนี้ค่ะ แล้วก็มีหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ให้ Air Auto แยกอิสระซ้ายขวา เป็นเกียร์ออโต้มีเบรกมือออโต้โฮแล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะคะ ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยฝั่งซ้าย ปุ่มล็อกความเร็วบนพวงมาลัยฝั่งขวามีให้มี Paddle Shift มาให้นะคะ เพดานเป็นสีดำกระจกมองหลังเป็นตัดแสงอัตโนมัติ เบาะคู่หน้านะคะ เป็นเบาะปรับไฟฟ้าอัตโนมัติทั้งคนขับและคนนั่งค่ะ ไปดูตอน 2 ค่ะ ตอน 2 ก็จะเป็นเบาะหนังเหมือนกันค่ะ สีดำตัดด้ายสีเขียวแบบนี้เลยค่ะ มีไฟ Ambient Light ให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตอน 3 ผู้โดยสารตอน 3 ก็จะเป็นเบาะหนังเช่นเดียวกันค่ะ นี่ โอเค ส่วนภายหน้า กระจก มองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวอัตโนมัติมาให้นะคะ กระจังหน้าแบบหล่อๆ เท่ๆ ด้วยชุดแต่งคาโตะแบบนี้เลยค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ซื้อรถ Isuzu MU-X หรือว่ากระบะทุกรุ่น สามารถติดต่อเซลจูนได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0971363941 ค่ะ